สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาปรับแต่งแอปพลิเคชัน Sign in School ของเรากันอีกสักนิดนะคะ ใช้เวลาในการปรับแต่งวันละนิดแล้วกัน วันนี้เราจะมาดูที่แอปพลิเคชัน ส่วนครั้งที่แล้วทำฐานข้อมูล Student กับฐานข้อมูล Login มาเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาปรับตรงนี้ ในขณะที่เราลงทะเบียนให้เด็กลงทะเบียนปุ๊บ เสร็จแล้ว เมื่อเปิด job ขึ้นมา มันก็จะมี vocabulary เป็นคำศัพท์ขึ้นใช่ไหมคะ คำอ่าน แล้วก็คำแปล แล้วก็ให้เด็กพิมพ์ แต่ถ้าว่าเนี่ยมันมี vocabulary โชว์อยู่แล้ว เด็กก็พิมพ์ตามได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้อะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องซ่อน เราต้องซ่อน vocabulary นะคะ ทำยังไงเอ่ย ก็มาที่คอลัมน์ vocabulary แล้วก็ติ๊ก เอาออกซะ done save ค่ะ vocabulary นะคะ ก็จะไม่โชว์นะ นะ ก็จะไม่โชว์ คราวนี้ลองดูนะ เราก็ไปเลือก job ห้องน้ำ เห็นไหมคะ vocabulary ก็จะไม่โชว์ เอาละ ทีนี้เด็กก็จะพิมพ์ ใช่ไหม พิมพ์มาปุ๊บ เราก็จะให้เด็กไปเช็คว่าถูกหรือไม่ถูก เช่นคำว่า bell ใช่ไหม อ่ะ ไม่ได้ correct สมมุติว่าเขาพิมพ์ผิดนะ try again มันก็สามารถใส่รูปแล้วก็เซฟไปปกติใช่ไหมคะ เราไม่อยากได้แบบนั้น เราจะมาตั้งค่ากันหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเขาพิมพ์ผิดคำศัพท์นั้นก็พิมพ์ผิดนะ เราจะให้เขาย้อนกลับไปแก้นะคะ เราจะให้เขาย้อนกลับไปแก้ เราจะไม่ยอมให้เขาเซฟนะ เราจะมาตั้งค่าตรงไหนเอ่ย เราจะมาตั้งค่าที่คอลัมน์ writing มาที่ Datavalidity ค่ะ ไปที่ valid if ตรงนี้ค่ะ เราจะตั้งค่าให้คอลัมน์ writing เท่ากับ vocabulary ถึงจะยอมให้เซฟ valid เนี่ยแปลว่าถูกต้อง <laughs> ถ้าเงื่อนไขนี้ถูกต้องเนี่ย ถึงจะยอมให้เซฟได้นะ นะ เงื่อนไขนี้ถูกต้องถึงจะยอมให้เซฟได้ แล้วตรงนี้ก็จำเป็นไง require ก็คือตรงเนี้ยจำเป็นต้อง คอลัมน์ตรงนี้จำเป็นต้องเติมนะ ถ้าไม่เติมเนี่ยมันจะไม่ยอมให้เซฟนะคะ ก็เซฟ อ่า ลองดูนะ มา ชื่อ ห้องน้ำ read meaning เห็นไหม มันจะมีเครื่องหมายเนี่ย star ดอกจันว่าเนี่ยต้องเติมนะ คอลัมน์ตรงนี้จำเป็นนะ ถ้าถ้าคอลัมน์ไหนที่เราจำเป็นคือบังคับให้เขาเติมนะบังคับให้กรอกนะคะ เรามาตั้งค่า require ไว้นะคะอ่ะ writing ดูนะ สมมุติเราพิมพ์คำว่าบินใช่ไหมคำนี้บินอ่ะพิมพ์ไม่ถูกก่อน เช็ค that's correct อ่า ทีนี้ถ้าเราพิมพ์ผิดล่ะ อ่า try again this entry is invalid เห็นไหม แล้วลองดูนะ ว่ามันจะเซฟได้หรือเปล่า ปึ๊บ เซฟ อ่า เห็นไหม มันจะย้อนกลับไปว่า this entry is invalid มันจะเซฟไม่ได้ มันจะต้องพิมพ์ให้ถูกเท่านั้น ถึงจะสามารถผ่านไปได้นะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะย้อนกลับไปเปิดเอกสาร เพื่อจะดูว่ามันพิมพ์ถูกคือตัวไหนนะคะ ถ้าเขาไม่รู้นะคะหรือเขาจะพยายามจนกว่าเขาจะทำได้ละอ่ะ พิมพ์ไม่ถูกเสร็จแล้วก็กด save โอเค เห็นไหมคะ เงื่อนไขง่ายๆ มาดูตรงนี้ image เมื่อกี้เราใส่คำว่า require ไหม ตรงไหนที่เราต้องการให้ให้นักเรียนเติมลงไปอะค่ะ เราก็ไปคลิกตรงนี้นะคะ คืออธิบายไปคลิปหนึ่งแล้ว อ่า data ตรง data validity ตรงนี้นะ่ะ ตัวไหนที่เราอยากให้เขาเติมนะคะ คอลัมน์ไหนที่จำเป็นต้องให้เติมนะคะ คลิก require ก็คือจำเป็นอ่าใช้คำว่าอะไรจำเป็น <laughs> หรือเปล่า อ่า ได้ละ ทีนี้เห็นตรงเนี้ยสะกิดใจ ไอ้ไอ้ alert สีเหลืองๆเนี่ยคือเขาจะแจ้งว่า มันมองไม่เห็นคีย์ของตารางที่เป็น name เป็นชื่อเด็กอะ่ะ คือคีย์เราเป็น ไอ ดี ใช่ไหมไม่ใช่ชื่อ ลองดูนะ ถ้าคุณเปลี่ยน name เป็น key นะ นะ ลองนะ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะหาย alert หายแจ้งไป แต่ที่เราไม่ได้ใช้ name เป็น key ไง ถ้าจะทำให้ไอ้สีเหลืองๆ alert สีเหลืองมันหายไป ก็มีวิธีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาแก้ก่อน เห็นแล้วมันเคืองใจ ถามว่ามันแอปมัน error ไหม มันไม่ error หรอก แต่ว่ามันจะแจ้งเตือนนะคะว่ามันมองไม่เห็นคีย์นะ ไอ้ตัวเนี้ยมันมองไม่เห็นคีย์ของตารางที่คุณดึงมานะ เราก็มาแก้ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนตรง name เป็น text อ่า แล้วก็มาที่ name ค่ะ แล้วก็เลือกมา data validity นี่ ให้ student ตรงนี้เป็น name นะคะ ตรงนี้ให้ student แล้วก็เป็น name เหมือนเดิมปุ๊บ done done เสร็จละ เรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็จะไม่เห็น alert กวนตากวนใจอะไรอีกแล้ว แล้วมันก็จะมองเห็นคีย์หลักในตาราง student ละนะคะ โอเค นะ เห็นไหมเรียบร้อย ก็วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ